สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับอั๋นก็จะพามารับชมนะครับตัว สี่ ประตูรุ่นขายดีของเราเลยนะครับตัวนี้นะครับ Ranger XLS นะครับ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงของเรานั่นเองนะครับคันนี้นะครับเป็นสีพิเศษนะครับที่เรามีการ wrap นะครับตัวนี้ก็เลือกตกแต่งตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับสำหรับเดิมๆของเจ้า XLS ของเขามีสีสีด้วยกันสีขาว สีดำสีบรอนซ์เงิน และก็สีเทานะครับสีสีไม่ต้องเพิ่มเงิน แต่ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับเป็นสีแดงแบบซาตินนะครับสีสัมผัสของเขานะครับก็จะดูเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับว่าสีแดงด้านนะครับแล้วก็จะเงาเงาด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็เรียกว่าโดดเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับราคาจัดจำหน่ายของ XLS นะครับราคาของเขานะครับอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท อันมีโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับลดเหลือนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทให้ด้วยนะครับตัวนี้หรือลูกค้าเลือกเป็นแบบโปรโมชั่นที่สอง อันก็จะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับเรามีการตกแต่งนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับด้านบนนะครับเราติดสกู๊ปทรงฟิตใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเต็มในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าทำสีดำด้านนะตัดกับสีนะครับที่เป็นสีแดงซาตินนั่นเองนะครับที่ขีดไฮไลท์ด้านข้างแล้วก็รูปโลโก้ตัวนี้เราเลือกเป็นรูปแรดนะทำเป็นแบบสีแดงเหมือนกันนะครับอ่าจุดต่อมานะครับสำหรับกระจังด้านหน้าเราถอดกระจังหน้าเดิมออกนะครับใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor มาพร้อมตัวอักษร FORD แบบสีดำขอบตัวอักษรแบบสีแดงนะครับด้านบนเลือกไฟ แอล อี ดี สามตำแหน่งนะครับเป็นแบบสีส้มนะครับจุดต่อมาไฟหน้าของเราได้ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับพร้อมโคมแบบ Multi Reflector มี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาให้แล้วด้วยพร้อมกับครอบไฟหน้าที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับจุดต่อมาเลยที่โดดเด่นมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของกันชนหน้าของตัว Outlander นะครับตัวนี้นะครับเราติดกันชนหน้าของตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของกันชนหน้าที่เป็นหน้าเหล็กนะครับแล้วก็จะมีแคร้งกันกระแทกด้านล่างนะครับส่วนตัวห่วงลากจูงเขาก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับอยู่ที่ทางฝั่งด้านซ้ายของตัวรถมีเพิ่มในส่วนของไฟนะครับไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี แล้วก็ไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ แอล อี ดี เพิ่มเติมเข้ามานะครับตัวนี้ก็ตกแต่งออกมาก็ดูทรงสไตล์แบบออฟโรดพร้อมลุยทุกเส้นทางเลยนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับคันนี้นะครับเราก็จะมีติดสติกเกอร์คำว่า Ranger ด้วยแล้วก็คิ้วล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบเรียบนะครับสีดำด้านนะครับล้อแม็กเดิม XLS เป็นอลลอย สิบเจ็ด นิ้วคันนี้เรามีการอัปเกรดเปลี่ยนนะครับเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กของค่าย Oasis นะครับเป็นลาย Marvel นะครับสีดำ God Black ตัดกับสีแดงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งลายยอดนิยมของเราเลยนะครับมาพร้อมกับตัวยางดีเซนตินะครับตัวนี้นะครับเป็นยาง อาร์ ที นะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับยาง อาร์ ที ดอกยางเขาก็จะใหญ่กว่าตัวยาง เอ ที นะครับแล้วก็ยาง เอช ที ที่เป็นแบบเดิมนะครับตัวนี้ก็รองรับในการวิ่งนะครับพื้นผิวขรุขระนะครับทางลูกรังนะครับตัวนี้ในไร่ในสวนเนี่ยเรียกว่าเอาอยู่เลยนะครับมีเสียงก็ดังจากตัว เอ ที ไม่มากเท่าไหร่นะครับนี่ครับตัวนี้ก็เต็มซุ้มล้อของรถเราเลยนะครับ ในส่วนของตัวครีบระบายความร้อนเราก็มีมาให้กระจกด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับปรับเลนแบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะครับ ด้านบนของคันนี้นะครับ เรามีการติดเพิ่มในส่วนของแกบไฟด้วยนะครับนี่ครับตัวบนหลังคาของเรานะครับนี่ครับเป็นบาร์ไฟนะครับเพิ่มความสว่างเวลาใช้งานมีสวิตช์ปิดเปิดภายในตัวรถราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำล้วนนะครับกันสาดทั้ง สี่ จุดนะครับตัวนี้แล้วก็ฟิล์มรอบคันเป็นแบบเกรดเซรามิกรองเบ้ามือจับกันรอยนะครับทั้ง สี่ ตำแหน่งนะครับแล้วก็มีในส่วนของกาบด้านข้างประตูด้วยนะครับตัวนี้นะครับเราทำเป็นสีดำด้านนะเวลาเปิดประตูรถเนี่ยเผื่อว่าเรากลัวว่ากระแทกกับเสาเนี่ยนะครับตัวกาบตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวรับแรงกระแทกแล้วก็รอยถลอกหรือขีดข่วนนั่นเองนะครับเรียกว่าสวยงามแล้วก็มีประโยชน์ด้วยบันไดเหยียบนะครับของเรานะครับจากที่เป็นชิ้นงานไฟเบอร์นะครับคันนี้เราถอดออกนะครับเปลี่ยนเป็นกันชนอ่าเป็นเป็นในส่วนของบันไดข้างเหล็กนะครับตัวนี้ของค่ายแต่ง Outlander นั่นเองนะครับแข็งแรงคงทนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้ล้างทำความสะอาดได้ง่ายมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันนะครับคันนี้นะครับอ่าถังน้ำมันของเรานะครับจุ แปดสิบ ลิตรชนิดน้ำมันนะครับเป็นดีเซลมีข้อฝาถังน้ำมันที่ติดตั้งเพิ่มให้ roll bar เหล็กนะครับตัวนี้นะครับเป็นของ Outlander นะครับตัว Hunter นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นในรุ่นยอดนิยมเลยมีไฟถอยแบบ แอล อี ดี ไฟเบรกนะครับเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับตัวนี้นะครับอ่านะครับที่เราติดคำว่า Ranger นะครับแบบนี้ให้เลยบันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้นะครับเดิมๆจากโรงงานนะนะครับแล้วก็สำหรับด้านท้ายคันนี้นะครับเรียกว่าตกแต่งโดดเด่นไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะครับจุดโดดเด่นของเขาเนี่ยไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแต่งแบบ แอล อี ดี นะถ้าแบบเต็มระบบแบบนี้นะครับจะมีอยู่ในเฉพาะ Raptor Stormtrak นะครับแล้วก็ Wildtrak ตัวท็อปเท่านั้นนะครับนี่ครับแล้วก็ในส่วนของกาบท้ายนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มให้ตัวนี้เป็นตัวทรงแบบตัวนูนนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ทำให้ดูด้านท้ายของเราดูใหญ่ขึ้นนะครับมาพร้อมกับตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้เลยนะครับด้านล่างคำว่า Ranger มีติดอะคริลิกนะครับแบบดำเงาเพิ่มเติมนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็กันชนท้ายเดิมเรากันชนท้ายเรามีมาให้แล้วนะครับเป็นแบบสีดำนะครับคันนี้เราเปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander มีห่วงลากจูงนะครับนี่ครับห่วงโอเมก้านะครับไฟถอยแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีในส่วนของตัวห่วงลากนะครับตัวนี้นะครับอ่านะครับนี่ครับเรียกว่าเต็มระบบเลยคันนี้เดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันนะครับอ่าภายในตัวรถนะครับเราก็จะมีเบาะหนังนะครับมาให้แล้วนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับความปลอดภัยก็จะมีในส่วนของถุงลมนิรภัยทั้งหมด หก จุดด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับฝั่งผู้ขับขี่นะครับด้านหน้าของตัวรถนะครับอ่านี่ครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยของเราก็เป็นแบบไฟฟ้าให้แล้วหน้าจอกลางนะครับขนาด สิบ นิ้วนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับพวงมาลัยก็ปรับได้สี่ทิศทางนะครับอ่า นะครับภายในตัวรถนะครับก็เรียกว่านั่งได้สะดวกสบายนะครับ พร้อมการตกแต่งที่หล่อๆแบบนี้นะครับ และก็ที่สำคัญเลยนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยอย่างที่อันบอกราคารถพิเศษนะครับไม่ถึง แปดแสน บาทนะครับสำหรับเจ้า สี่ ประตูออโต้ XLS นะครับถ้าลูกค้าสนใจการออกรถนะครับอันมีบริการนะครับตกแต่งรถจบในที่เดียวแล้วก็ส่งรถนะครับให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับถ้าสนใจการออกรถ Ford ก็ทักเข้ามาหาอันได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า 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 เก้า แปด ห้า นะครับพร้อมบริการนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับแล้วก็ฝากเจ้า XLS สี่ ประตูออโต้คันนี้นะครับสีเทาอ่ะสีแดงนะครับซาตินแบบนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ